พญานาคาศรีสุทโธ เป็นพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในประเทศไทย เป็นนาคราชประจำกายของท้าวสักกะเทวราช มีพรหมประกายโลกหรือวังนาคินคำชะโนด อำเภอบ้านดง จังหวัดอุดรธานี เป็นเวียงวังที่ประทับ องค์นาคาธิบดีศรีสุทโธ มีวรกายสีเขียวมรกต เศียรสีทอง มีเมตตาสูงต่อผู้กราบไหว้บูชา หากอธิษฐานจิตขอในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นจะสำเร็จผล ประชาชนที่เคารพบูชา มักจะเรียกท่านว่า ปู่ศรีสุทโธ เป็นพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ แผลงเศียรได้9 เศียร โปรดปรานการฟังธรรมจากพระอริยสงฆ์มาก และเนรมิตวรกายเป็นเศียรเดียว หรือเป็นมนุษย์ก็ได้ ดังคำโบราณอีสานกล่าวว่า นาคนั้นข้างขึ้นเป็นคน ข้างแรมเป็นนาค องค์ศรีสุทโธเป็นนาคในตระกูลเอราปถะ วรกายจึงมีสีเขียวมรกต